รุนแรงอ่ะ น้องบริจาค ฝากใจ ฟ้ารุ่งทำไม
นี่
ไม่อยากจริงเหรอฮะ
ใจจริงๆก็อยากจะรักแต่ในเรื่องคนกำกับเขาให้เล่นแบบนี้
แหม นอกเรื่องนี้ทักมาหาจังในเรื่องยังไม่กล้า น้องบริจาคฝากใจ ฟ้ารุ่งทำไม ไม่ มองนักทัศนา เธอสนองอยากเคียงคู่ครองรักใคร
ฟ้ารุ่งรู้เช่น เล่นตามชิงถ้ารักฉันไม่จริงจะแช่ง
จ๊ะ
ถ้ารักไม่จริงแช่งเลยนะเอาไง
พี่แน่
รักเดียวเกี่ยวดองในเรื่องต้องแสดง ทำเป็นใจแข็งเชื่อได้
ลูกสาวพ่อมี ลูกสาวพ่อมีที่สร้าง มา ไม่ปรารถนา ที่
ฟ้ารุ่งชอบเมาไม่ชอบลูกสาวพ่อมี
ใจเย็น
เจ้าได้ยินพี่หรือไม่
ไม่ยินอ่ะ
บอกเลยว่าฉัน นั้นเฉยเฉย
เฉยจริงอ่ะ
เฮ้ย ขนลุกแม่ ไม่เอาทะลึ่ง แม่ ไม่เอา นึกว่าผัก
พี่นะจ๊ะ
จ๋า
เจอจริงเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ
เงินปล้ำสลายเป็นไร
จะทำอะไรเนี่ย
มันจะปั้มได้ยังไง
อย่าทำแบบนี้นะ
ไหม
พี่ขอร้อง
งั้นหนูก็ไม่เคยแล้วด้วย
อย่าทำแบบนี้พี่ขอร้องพี่ไม่ชอบ
พี่ต้องห้ามดิ
เอา
ต้องหนีต้องหนี
เอาเดี๋ยว
เฮ้ย
ฮะ
เล่นผิดแล้ว
ผิดยังไง
น้องอ้อนน้องปั้ม
อ๋อปกติกูชอบปั้มว่ะ
นี่ พี่ยอดอย่านะ
กูรู้ว่าลูกกูเมา แต่พวกมึงก็ต้องรู้สิ คนเมาคนเอาเรื่องเนี่ยอย่าไปหาเรื่องมันอย่าไปคุยกับมัน เดี๋ยวมันเมาไม่มีใครคุยด้วยมันก็กลับบ้าน แค่นี้ก็ไม่มีเรื่องมีราวแล้ว อ๋อ หรือที่พวกมึงคิดจะมีเรื่องกับลูกกู มึงไม่สนใจเลยเหรอว่ามันเป็นลูกใคร อย่างน้อยก็ลูกกู ไม่ใช่พวกกูนะ พวกมึงเนี่ย ถึงได้อยู่เย็นเป็นสุขกันแบบนี้ ไม่งั้นไอ้พวกที่แต่งตัวสวยๆเนี่ย ไปเป็นเมียพม่ากันหมดแล้ว อย่าให้กูรู้นะ ว่าใครรังแกลูกกูอีก และถ้ากูพูดแบบนี้ไม่พอใจก็ไม่เป็นไร มึงก็เก็บเสื้อผ้า แล้วลองย้ายไปอยู่หมู่บ้านอื่นกันมั่ง
อ้าวไม่พูดยังไงวะนะเฮ้ย แล้วกันเลย
ลูกขอโทษ เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นอีก และลูกนั้นตั้งใจว่าจะบวชทดแทนพระคุณแม่ เพื่อไถ่โทษทุกสิ่งอย่าง ที่ทำไม่ดีลงไป
เฮ้ย
ข้าวหวานจะเป็นธุระ
ไอ้ทองจะบวชนะ
ใช่
ไอ้ทองจะบวชไป
งานบวชพี่น่ะไปทุกคนนะ
เอาพี่ยอดไปด้วยได้ไหม
ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่จะไปชวนเขาไปด้วย
เออมึงเก็บ
ส่วนเจ้า งานบวชพี่ไปอุ้มหมอนให้พี่นะ
ไม่ต้องห่วงนะ
เดี๋ยวกูไปเคลียร์ให้
ไปบอกคุณ ว่าเจ้าคงจะบวช